สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ชาว Facebook ครับผม เรามาอัปเดต แปลง แตงกวากันครับ ก็ไม่ได้อัปเดตมาหลายอาทิตย์นะ ประมาณเจ็ดวัน ก็ ทำตาข่ายกันแล้วบางส่วนครับ ตัวที่ปลูกก่อนเนาะ ถ้าตัวที่ยังไม่ปลูกทีหลังก็อันนี้ครับกำลังขึ้นเดี๋ยวก็ จะทำ ค้างขึ้นอีกนี่ครับ แล้วก็มีเสริมไอ้ ผักกาดขาวนะครับแปลงนี้เพราะมันขึ้น เรียกอะไรมัน ไม่ขึ้นไม่เสมอกันนะ ดู พันธุ์ที่เรามาปลูกครับเนี่ย จะมี ลูกออก ทุกข้อเลยนะครับ ตั้งแต่ ต้นเลยนี่ครับ ข้อสวยๆ ครับลูกขึ้นมา คือมี พันธุ์นี้ดกมากครับเป็นพันธุ์ของ สอนแดงเนาะ ครับนี่ครับ เราจะพาชมสวนครับวันนี้ ก็ปลูกแบบ พืชผสมผสาน มี มีอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าศูนย์
เอาให้เว้าดังๆ ไม่ได้ยิน
นี่ปลูก ชาวสวน กำลังเก็บผัก กันอยู่ นี่ครับมี หอม เป็นหอมหัวแดงนะกำลัง ขึ้นครับ มี อ้อยสูงแล้วนี่ ปลูกแบบ ผสมข้างๆก็จะเป็น ต้นมะละกอ นี่ก็จะมี มะเขือเทศนะครับ ซูมให้ดูนะ มะเขือเทศอยู่แถวหนึ่งนะครับ เทศ สุด แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ใครวะ
โอ้ยเอาข้างไว้ ข้างไว้
นี่ครับ
กะละมังเขามาลงหอมใหม่นะเฮ้ย
แตงกวาอีกแถวหนึ่งครับ ตรงนี้จะได้อีกแถวหนึ่ง คือ ปลูกผสมมันเป็นนะครับ ซ้ายขวาไป คือมีพื้นที่ตรงนั้นก็ปลูกอะไรเงี้ย นี่ก็ทำค้างแล้ว เป็นค้างตะข่ายไนล่อนนะครับนี่ มองเห็นไหมนี่ครับ เป็น เป็นตะข่ายไนล่อนแล้วก็ขึง สูงครับ เนี่ย สูงสองเมตร สูงสองเมตร ยาว ประมาณ ยี่สิบสามสิบเมตรนะครับ อันหนึ่งนะ ม้วนหนึ่งนี่ ซื้อมาร้อยสี่สิบบาท ขึงน่าจะขึงได้สามแถว แถวละประมาณ ยี่สิบเมตรประมาณนี้ครับ นี่มี เบี้ยคะน้า ตรงนี้เบี้ยคะน้าเพาะไว้ เบี้ยคะน้าเพาะไว้ อืม มะละกอลูกใหญ่ และดก นี่ครับ มะละกอ ตรงนั้นจะเป็น ค้างแฟงเนาะ ฟักแฟง นะครับ ก็เก็บไปขาย ตรงนี้เป็น ผักชีครับ ชี มี สวนกล้วยนะครับ สวนกล้วย ก็เป็นขิง เป็นกระชายอะไรเนี่ยครับตรงนี้ ครับ ตัวนี้เฉพาะ มีอินทผลัมนะครับนี่ ต้นอินทผลัม เพาะไว้
เฮ้ยมดอะไรอยู่นั่นล่ะนี่มาเอาผักไปลกมาแปะหามันแล้ว
มีผักชี ชีลาว
กาไปอีกกะละมังหนึ่งนะแม่
นี่ใบบัวบก
มามา เอ๊ะมันนี่อาทิตย์หน้าก็ ตัด หายาแก้เพียมาใส่มันนะ น้ำกูก็พ่อข้าวเพียลง
ครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ สวัสดีครับ